สวัสดีครับ 108Story ได้รวม 9 อันดับดาราที่หน้าเหมือนนักฟุตบอลชื่อดัง แต่ละคู่นึกว่าฝาแฝดมาให้ทุกท่านได้ชมกัน จะมีดาราคู่ไหนที่หน้าเหมือนกันบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ อันดับ 9 อั้ม อธิชาติ ที่หน้าเหมือนอดีตนักฟุตบอลทีมชาติอังกฤษอย่างเดวิด เบ็คแฮมนั่นเอง อันดับ 8 รัศมีแข ที่หน้าเหมือนนักเตะชาวบราซิล อย่างชาคสัน โคเอลโญ่ อันดับ 7 ณเดชน์ คูกิมิยะ ที่หน้าเหมือนนักเตะทีมชาติอังกฤษอย่างแฮร์รี่ วิง อันดับ 6 ตั๊ก บริบูรณ์ ที่หน้าเหมือนอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสอย่างเดโก้ อันดับ 5 เจ๋ง บิ๊กแอส ที่หน้าเหมือนนักเตะชาวตุรกีอย่างอาร์ดา ทูรัน อันดับ 4 โจอี้ บาซู ที่หน้าเหมือนนักเตะชาวบราซิลอย่างแอนเดอร์สัน อันดับ 3 พีช พชร ที่หน้าเหมือนนักฟุตบอลทีมชาติไทยอย่างชาริล ชัปปุยส์ อันดับ 2 โทนี่ รากแก่น ที่หน้าเหมือนนักฟุตบอลทีมชาติไทยอย่างสารัช อยู่เย็น อันดับ 1 ดาว ขำมิน ที่หน้าเหมือนอดีตนักฟุตบอลทีมชาติบราซิล อย่างโรนัลดินโญ่นั่นเอง ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ